แต่ก็ไม่โทรหาฉันเลยอะ
หมายเลขที่ท่านเรียกยังไม่เปิดให้บริการ กรุณาลองใหม่อีกครั้ง หมายเลขที่ท่านเรียกยังไม่เปิดให้บริการ
เขาไปไหนนะ
กรุณาลองใหม่อีกครั้ง
อืม
อากวาง
อืม
เราขนทรายขึ้นเรือแล้วตอนนี้ออกเดินทางได้แล้ว
ตกลง
หลิวจือกวาง เอาทรายกลับไป มาทางไหนกลับไปทางนั้น ถ้าคิดหาวิธีตอนนี้ อาจจะส่งสินค้าได้ทัน ตามกำหนดเวลา รถบรรทุกหลิวจือกวางเกิดปัญหาขึ้นบนถนนรู้เรื่องนี้ไหม
ประธานหลี่ถ้าทรายยังไม่ถึงเราภายในวันนี้เราจะต้องหยุดทำงานนะครับ
ฉันไม่อยากทำให้นายลำบากนะ ถ้าโหซื่อหายให้ทางออกกับฉันอีกทางหนึ่งแล้วก็ฉันจะไม่ใช้ท่าเรือของนาย
เรื่องของนายกับโหซื่อหายฉันไม่สนใจ ถ้าไม่อยากให้ฉันลำบากใจ นายควรกลับไปซะ
เรายังพอมีเวลาอีกอย่างทำไมคุณถึงมั่นใจว่าพี่กวางจะขนส่งทรายถึงที่ก่อสร้างไม่ทัน
คุณยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ เรือบรรทุกของหลิวจือกวางถูกเมิ่งจือชิวขวางที่ท่าเรือ อีกทีมเกิดเรื่องทะเลาะกันบนถนน พวกเขาถูกตำรวจจับ ตอนนี้ทั้งสองอยู่กลางทาง พวกเขาไปไหนไม่ได้
ลุงยิน ถ้าลุงสนใจบริษัทของเราจริงๆก็ไม่ควรให้คำแนะนำกับฉัน ลุงควรให้คำแนะนำ โหซื่อหาย ให้เขาหยุดทำสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ ถ้าเขากลับใจบางทีพี่กวางอาจไม่ยุ่งกับเขาก็ได้นะ
ทุกคนบอกว่านายมีเหตุผลคุณธรรม ฉันขนส่งทรายนี้ เพราะฉันไม่อยากให้โหซื่อหายครองตลาดคนเดียวอีกต่อไป นายรู้จักเขาดีมากกว่าฉัน นายอยากทำงานให้เขาตลอดชีวิตอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่อยากได้คำแนะนำจากนาย ถ้าไม่ยอมกลับไป อย่าโทษเราแล้วกัน คุณกับหลิวจือกวางมีความมั่นใจในตัวเองเหมือนกันมากเลยนะ
<laughs> ฉันจะถือว่าเป็นคำชมนะ
คุณหนูหวาน
หายไปซะ
อย่าหาว่าลุงไม่เตือนเลยนะ ถ้าหลิวซื่อกวางขนทรายไปยังที่ก่อสร้างของจื้อเฉิงไม่ทันแล้วแล้วก็ ตำแหน่งกรรมการบริษัทของคุณ จะได้รับผลกระทบ
ตั้งแต่ฉันมาทำงานที่จื้อเฉิง ฉันและหลิวจือกวางเลือกที่จะสู้กับโหซื่อหายด้วยกัน ตำแหน่งของฉันตกอยู่ในอันตรายอยู่แล้วนี่ แต่ฉันไม่เคยกังวลเรื่องนี้หรอก ฉันน่ะชอบความรู้สึกเต้นรำอยู่บนปลายมีด
ดูเหมือนนายจะโดนเขาบังคับนะ
หลิวจือกวาง อยากเป็นฮีโร่ก็ตามใจฉันอยากให้คนของฉันมีชีวิตที่ดี นายมีคุณธรรมก็มีไป ถ้านายไปตอนนี้ ฉันจะแกล้งทำเป็นว่านาย ไม่เคยมาที่นี่ก็แล้วกัน
ถ้าแบบนั้น ฉันก็เข้าใจ นายมีกฎเกณฑ์ ก็ทำไปแล้วกันนะ
เมิ่งจือชิว มีกฎที่ยังไม่ได้พูดถึง ใครอยากผ่านท่าเรือของเขา จะต้องต่อสู้กับเขา
เมิ่งจือชิวไม่ใช่คนเลวผมจะพยายามหลีกเลี่ยงการต่อสู้กับเขา
เออแน่นอน มาดูกันว่าเราจะผ่านเข้าไปได้ไหมก่อนที่เขาจะรู้ความจริง ถ้าเราทำไม่ทัน ฉันกลัวเราจะทำได้แค่
สู้กับเขาอย่างเป็นมิตรไง
หากลุงมีความคิดที่จะอยู่ในจื้อเฉิงอีก ลุงควรซ่อนความคิดทรยศไว้ดีกว่า ไม่อย่างนั้น ถ้าฉันบ้าฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้าง
เมิ่งจือชิวเป็นคนจริง ผมคิดว่าโหซื่อหายกับเขาไม่ใช่คนประเภทเดียวกัน
ไม่ใช่อย่างแน่นอน นายไม่คิดว่าเมิ่งจือชิวค่อนข้างเหมือนนายเลย
อืม
โอ้โห
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
คุณชนะ เย้ นี่
หลิวจือกวาง ทำไมต้องยอมให้ฉันด้วย
ลูกน้องของนายอยู่ที่นี่ ฉันทำให้นายขายหน้าได้เลย
ฉันเคยได้ยินเรื่องของนาย ฉันชื่นชมนาย ตั้งแต่วันนี้ไป นายคือเพื่อนของฉันเมิ่งจือชิว ทุกคน เปิดทาง
เปิดทางเปิดเปิด
ขอบคุณนะ
คุณหนู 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 รถบรรทุกเกิดปัญหา